เบิ่งก่อน ย้านไมค์บ่ติด จ้าหวัดดีจ้าหมู่เจ้าสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะมาค่ะมื้อนี้มากินแกงหน่อไม้กับยายแดงพาแซ่บค่ะ ตามสไตล์แบบบ้านๆของเฮาล่ะค่ะอะ ก่อนสิกินข้าวนี่ก็ถามกันก่อนเนาะหมู่เจ้าอยู่ดีมีแรงกันซุคนบ่ยายแดงอยู่ดีมีแรงเด้อจ้า สวัสดีค่ะ มามากินข้าวนำกันค่ะ กินข้าวแลงนำกัน <laughs> มื้อใดก็มากินข้าวแลงเนาะมื้อนี้มีแกงหน่อไม้ ใส่อีกระปูน้อยใส่เห็ดหูหนูเนาะค่ะเนาะใส่เห็ดหูหนูแล้วก็มีใส่จิ้งหรีดนำค่ะจิ้งหรีดไข่ๆเห็นไหมคะนี่ อืม มาค่ะมาค่ะมากินข้าวนำกันค่ะ กินแบบบ้านๆเฮาเนาะ กินกันแล้วแลงไปเลยจ้ะ จับกล่องมันเที่ยงๆจักบาทกันเนาะ มาค่ะ แกงหน่อไม้อ้วนรั่วอ้วนรั่วอยู่ แซ่บ เห็ดหูหนูจ้ะ เข้ากันต้องกินไส้นี่แหละค่ะ ขาดบ่ได้ <laughs> ยายแดงมักไปเก็บเอาผักอันนี้แหละมากินใส่อิหยังก็ได้หมากกระถินน้อยเนี่ยค่ะ ข้างบ้านยายแดงสิมีกกบักกะถินไหมคะ <laughs> อืม กินผักกะแยงนาหอมหอมจ้ะ ใส่อีกระปู อืม อืมหอมหอมอีกระปูไหม หัวตะแล้วเวียกจ้ะ แล้วเวียกก็พอดีเฮ็ดกับข้าวใส่แลงเลยค่ะ อืม แซ่บ ลูกโดด มันจะตัวคล้ายๆจิ้งหรีด อืม กรุบกรุบแซ่บ เห็ดหูหนู หมายถึงแกงหน่อไม้อะ บ้านเฮาเนาะ แกงหน่อไม้ต้องมีบักโดดจ้ะ ขาดบ่ได้ผักกะแยง บ้านเฮาเอิ้นผักกะแยงเอ้า เสียกับตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง <laughs> เสียเพิ่นเอามาให้จ้ะ <laughs> มันเลยตัวใหญ่นะเอายายแดงเอาไปนุ่งเนี่ยเสียตัวนี้มันงามมาสั่นย่านเจ้ากินคลิปเจ้านุ่งเด้อว่าซั่น เจ้าของเห็นไปน้อยเจ้าของเห็นไปน้อยเนี่ย <laughs> เสียตัวนี้เนาะมีเจ้าของก่อนเดี๋ยวนี้นี่ <laughs> ยายแดงมาครอบครองมือที่สอง อีหลี ครอบครองมือที่สองก็บ่ผิดกฎหมายดอกจ้า เพิ่นบ่เอาแล้วมันให้เฮา อืม บ่นี่ล่ะพี่น้องเจ้าเห็นบ่เนี่ย มันกระโตกคล้ายๆแมงกีดีดน่ะ โอ้ยแซ่บ อืม นั่นน่ะ <laughs> แซ่บหลาย แลบลิ้นมาเลียปากไว้อืม คิดฮอดผู้ตายคิดฮอดผู้ยังเสียดายผู้ตายต้องว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ อื้อแซ่บหลาย กินแบบนี้นะ คิดฮอดผู้ยังเสียดายผู้ตายต้องว่าจั่งซี้เนาะอยากให้มากินนำกัน <laughs> อื้อขำก็ติดมือข่อยแท้พี่น้อง ปูนาบ้านเฮาหอมหอม อืม แซ่บ พี่น้อง หมู่เจ้าฮู้บ่ แกงหน่อไม้บ้านเฮานั่น คนไทยเอิ้นว่าแกงเปอะจ้ะ อืมคนภาคกลางเอิ้นว่าแกงเปอะอีหลี อืมบางทีจับอีหยังก็ติดมือไม้ติดมือบางทีกระดาษทิชชู่ก็ติดมือโอ้ยกระดาษทิชชู่ก็ติดมือเขามันเหนียว ฝนสิตกฝนใหญ่สิมา เฮ็ดจั่งใดเอาบัดตาที่นี่น้ำบ่ท่วมคอหมู่ข่อยเนาะ เฮ็ดจั่งใดเอาเนาะบัดนี้เนาะปีนี้อย่าท่วมเด้อ อืม ผ่านใหญ่เข้าใหญ่ของ อื้อหือติดมือข่อยให้อือ ติดมืออิหยังกระดอกกระเดี่ย คือบ่ได้ไปเล่นขี้ดินขี้ดอนเนาะ <laughs> แต่ลูกกระเพาะ นอหวกพี่น้องนอหวกอ่อนอ่อน จำเอาแมงกิริด ตัวให้ใคร เข้ากัน อืมแซ่บ หอม แต่อ่อมกบแฮ่งแซ่บเด้เนี่ย ไปอ่อมกบแฮ่งแซ่บคักจ้ะ อืม ที่ถีบนี่จะตัวให้ใคร เนาะ บ่มักของหวานจ้ะ ไปหาหมอ หมอบอกว่ายายแดงน้ำตาลน้อย เป็นคนรักสุขภาพจ้ะ นี่พี่น้องเข้ากันหลายเนี่ย แต่มื้อนี้สมมาพาควรเนาะมาจบกันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เอ้าอีหยังนั่นนี่ข้าวเหนียวหยังกะดอกกะเดี้ยมึงติน่ะ ติดขึ้นมาจับหยังก็บ่ได้ อันว่าคลิปนี้หวัดดีจ้า สมมาพาควรเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงพาแซ่บเด้อ กดติดตามเด้อค่ะเด้อ กด Subscribe ให้คุณยายแดงพาแซ่บฮักกันแพงกันไปโดนๆเด้อค่ะเด้อ มีหยังก็คอมเมนต์มาด่าได้ว่าได้จ้ะ เป็นคนที่ บ่ค่อยเครียดจ้ะ บ่โกรธแหมค่ะบ่โกรธง่ายแหมค่ะ แต่คันได้โกรธแล้วก็คราวเดียวก็เซาดอกหวา <laughs> หันๆนี่ๆมีผู้เว้าหยอกคราวเดียวเนี่ยบ่หัวบ่ได้สูนศูนย์ศูนย์ในใจ อื้อยามกูเครียดนี่แต่มาเว้าให้กูอยากหัวแรงแท้น้อกูสิเฮ็ดจั่งใดน้อกูสิเฮ็ดจั่งใดน้อจั่งซี้นะบ่อยากหน้าบูดแหมค่ะ จ้ะเอามื้อนี้เว้านำกันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะอ่าหวัดดีค่ะ